สวัสดีครับรายการ Moscow Adventure CH กันอีกหนึ่งครั้งครับ โอเค วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้แค่มาแถลงอะไรนิดๆหน่อยๆครับ จะพูดยังไงดีอะ ตอนนี้ครับ ก็เป็นวันที่
22
24ครับ ก็เป็นวันเสาร์ แล้วก็วันที่ 27 นี่ครับ ก็เป็นวันสอบกลางภาคของผมครับ ซึ่งโรงเรียนของผมเนี่ย เขาจะขอใช้สถานที่สำหรับพักนักกีฬานะครับสำหรับคัดเลือกไปโอลิมปิกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ แต่ก็ เขาจึง เร่งให้ สอบให้จบให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะจะถึงปีใหม่แล้ว คือจะขึ้นปีใหม่กันแล้วนะครับ ก็ผมรู้ว่าทุกคนอยากจะใช้ชีวิตกันอยู่กับครอบครัวก็ไม่ขออนุญาตลงคลิปดีกว่า โอเค ก็ ขอกินอมแบบ คืออยากให้ทุกคนแบบใช้ชีวิตกับครอบครัวให้คุ้มนะครับก็ไม่ขอ อัพคลิปลงก็ผิดสัญญานิดนึง ก็ที่บอกว่า จะลงคลิป ในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็ขออภัยจริงๆว่าไม่ได้ลง เนื่องจากผมเตรียมตัวจะสอบนะครับ27 28 แล้วก็30ส่วนวันที่29หยุดครับ ก็คือหยุดอ่านหนังสือนะก็จะได้มาเจอกันอีกทีหนึ่งวันที่31 31 ว้า31 ธันวาคมครับซึ่งมันวันสุดท้าย ผมอาจจะมีคลิปสนุกสนุก มาให้ดูกันก็ได้ ก็ วันนี้ก็ผมขอ จบ คลิปไปแล้วก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่กันทุกคนนะครับ ที่แลคลิปนี้ของผม ก็ เสียงเบาไปขออภัยครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ก็ งดคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ทีหนึ่งวันที่ 31 ธันวาคมครับ ก็ขออภัยนะครับที่ผิดคำสัญญาก็ อยู่รอติดตามผลงานเราได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ